น้องแพนเค้กมาเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ค่ะนั่งอยู่เนี่ยนั่งจ่องมองอยู่เนี่ยเอาของขวัญมาให้เว้ยเนี่ยพี่วีหนูมีเรื่องจะคุยด้วยพี่ว่างไหมคะไปห้องได้ไหมคะอ่ะมา
ヘビーローテーション。
สวัสดีทุกคน everybody วันนี้จะมาแถลงการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งคือว่าอาจจะยังไม่ลงโปรเจกต์วันเกิดนะคะที่ไปตามถ่ายมาอาจจะลงไม่มารืนถ้าพรุ่งนี้อะไรเรียบร้อยก็จะลงพรุ่งนี้แต่ถ้าไม่ทันก็มาลืนแค่นี้รอแป๊บนึงนะวันนี้ก็ไปตามถ่ายมาค่อนข้างเยอะพอสมควรขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำโปรเจกต์วันเกิดให้น่ารักมากเพราะว่าหนูเนี่ยน่ารักถึงออกมาน่ารักขนาดนั้นนะพี่จี้อยู่ไหมพี่จี้อยู่ค่ะพี่จี้นอนอยู่
ขอเวลาอีกไม่นาน
อะไรวะเขาได้ไหมนะช่วงนี้การบ้านเยอะนะจีจี้งานเยอะน้องแพนเค้กมาเซอร์ไพรส์ด้วยใช่ค่ะนั่งอยู่เนี่ยนั่งจ่องมองอยู่เนี่ยบอกว่าหนูอยากรู้ค่ะพี่ว่าแบบว่าไลฟ์มันเป็นยังไงตั้งยังไงแล้วแบบเมื่อกี้หนูก็ตั้งไลฟ์น้องก็ว้าวเจ๋งจังเลยเนี่ยพี่รู้ป่าวมีชื่อหนูอยู่ในแอปนี้ด้วยนะอวดอวดอวดแล้วก็แบบเอาของขวัญมาให้เว้ยเนี่ยพี่วีหนูมีเรื่องจะคุยด้วยพี่ว่างไหมคะไปห้องได้ไหมคะอ่ะมาถึงก็แบบเป็นกล่องนี้ใช่ปะไอเราก็แบบว่าเฮ้ยมีของขวัญมาให้เราเปิดมานะคะไม่มีอะไรเลยค่ะยกเว้นโน้ตเป็นแบบเป็นแผ่นกระดาษนะคะแบบว่าอยากทำน้องเขียนว่าไม่มีอะไรจะให้แต่อยากให้นะคะเมื่อวานก็มีรุ่น3ก็มีแก๊งนั้นนะแก๊งนั้นเป็นแก๊งที่คุยด้วยกันบ่อยก็เลยมาจ้าเที่ยงคืนขอเก็บให้หน่อยดิเก็บไม่เป็นอ่ะเธองานประดิษฐ์อย่ามาให้มาฉันแบบทำอะไรเลยนะขอร้องเลยอยากเห็นน้องแพนเค้กน้องแพนเค้กน่าจะอยากออกไม่ออกกล้องไม่ได้ปะไม่รู้เหมือนกัน Happy Birthday น้องแพนเค้กหน้าสดแล้วน้องเค้กคงแบบว่าไม่อยากออกกล้องแล้ว น้องมิวสวัสดีครับน้องมิว Happy Birthday ครับขอบคุณครับน้องมิวขอให้น้องมีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วแบบคลิป Happy Birthday ใช่ปะที่พี่เจนนิสลงอะ
เดี๋ยว เป็นการแก้เคล็ดตอนเช้า เพราะว่าเรามีอุบัติเหตุแล้วเราจะไม่มีอีกแล้ว
มันเป็นกล่องเหมือนกล่องเหล็กอะ ไม่ มันไม่ได้ขวนตรงนั้นพี่มันตรงบันไดทางขึ้นอะมันจะมีกล่องอยู่ตรงเสา
เอาไปเดินชนค่ะ
ใช่แบบเดินลอดแล้วมันก็
เอา
โอ้แต่แผลใหญ่อยู่นะ
ไม่แผลใหญ่ค่ะรอยยาว
เสื้อเลอะเลยพี่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ เสื้อเลอะแล้ว โอ้โหพี่เสื้อนี้ตัวเดียวในโลกนะ
โอ้โห ขายของ ขายของ
ถอดให้พี่เลยมา
แอดโมสนะพี่นะซื้อด้วยนะ
ถอดให้พี่เลย
แบบอ่ะพูดแบบว่าในฐานะ <laughs> คนขี้ ship ก่อนแล้วกันนะ สมมุติหนูเป็นแฟนคลับแล้วกันนะ สมมติหนูไม่ใช่คนที่อยู่ในคลิปแบบเฮ้ยทำไมถ่าย Happy Birthday วีต้องถ่ายพี่ปันด้วยอะเออทำไมต้องแบบเป็นคลิปนี้ด้วยอะเหมือน <laughs> อธิบายไม่ถูกว่ะมันดูว่าทุกคนเข้าใจเลยเข้าใจไหมแบบว่าแบบคือ pan ไปบ่อยมาก pan กล้องเนี่ยเห็นไหมไม่อยากขี้ ship เพราะว่าเดี๋ยวพี่จินนี่หยิกอะกลัวพี่เขาอึดอัดอะถ้าแบบถ้า ship เยอะเราก็จะอยู่ในอะไรวะอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วอยู่ในขอบเขตเออไม่เยอะเกินไปนั่นแหละใช่ค่ะมองออกวันทุกคนเอาจริงเขาก็อาจจะไม่อะไรก็ได้ก็เพื่อนกันอะไรเงี้ยถ้าพูดแบบไม่ ship ก็ออกก็แบบช็อตนั้นเป็นแบบเดี๋ยวก็ถ่ายน้องวีเพราะว่าแบบว่าวีแบบว่ากำลังแบบทำแผลแล้วหนูเป็นคนวายๆก็เออน่าตลกดีอะไรอย่างงี้แล้วแบบพี่ปันเข้ามาก็แบบมันตลกอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบก็ถ่ายนี่พูดแบบไม่ ship นะแต่ ship ได้ค่ะ ship ได้เอ้าก็ชื่นชอบในมิตรภาพนั่นแหละอย่างที่พี่เนยบอกคำอวยพรที่ทุกคนอวยพรให้หนูนะส่งผลกลับไปหาทุกคนเลยนะคะทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันนะคะขอให้เงินทองไหลมาเทมาเศรษฐกิจดีๆนะสู้ต่อไปทุกคนหนูก็ไม่รู้ว่าพี่เต็นมีคลิปอะไรอะแต่หนูก็มีคลิปพี่เต็นเหมือนกันคลิปที่ทุกคนก็รู้ว่าคือคลิปอะไรแต่ว่าถ้าเงินไม่ถึงก็ไม่ปล่อยค่ะบัญชีมาเฉยเลยไม่ได้จริงก็เคยคิดแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราแกล้งๆทำเลขตกแบบทีละ story ดีไหมเลขบัญชีเราอะไรเงี้ยเคยคุยกันแบบว่ากับ member แหละแบบเฮ้ยแบบนั้นไม่ได้คือถ้าเงินมันเข้ามาเยอะๆอะมันมีสามารถแบบโดนทางแบบอะไรไม่รู้อะไม่รู้เรื่องมันเรื่องเนี้ยต้องไปศึกษาแบบว่าโดนทางรัฐบาลเหรอเขาตรวจสอบได้อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันเราก็ได้ <laughs> ก็เคยคุยเคยถามไงว่าเฮ้ยคือแบบแฟนคลับชอบพูดว่าเอาบัญชีเอาเลขบัญชีมานี่ก็เลยไปถามแบบเฮ้ยพี่มันได้จริงๆเหรอแบบเนี้ยอะไรเงี้ยคือก็เคยแล้ว <laughs> ยอมรับว่าเคยนะแบบว่าถ้าแบบเงินเข้ารัวๆแบบว่ามันจะแบบโดนภาษีตรวจสอบอะไรเนี่ยที่เขาพิมพ์มาเนี่ยสรรพากรอะไรบาๆโดนตรวจภาษีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อโอเค ใส่ซองมาจับมือก็ได้แบบเดินเข้ามาแล้วก็กำในมือแล้วก็เนียนๆไปทัวร์เลตเหรอเฮ้ย09
เฮ้ยเบอร์นี้นะเพื่อน
09 8 8 8 8 8 8ค่ะ เฮ้ยไม่ใช่นะอย่าไปโอนนะ
บัญชีนั้นอะ
เหมือนทีนั้นใครก็ไม่รู้นะไม่เบาเลยนะไม่เบาค่ะเรื่องเงินทองนี่เป็นเรื่องใหญ่ มีคนบอกว่าแล้วรุ่นสาวอยู่ก็ไปสอนอะไรน้องแบบนี้อย่าจำไปใช้นรก เบอร์พี่วีขึ้นต้นด้วยศูนย์แน่ๆเอาให้ขึ้นต้นด้วยอะไร จี้มาไลฟ์อะไรจี้ไม่ได้ไลฟ์ทุกคนอย่าลืมไปถ่ายโปรเจกต์นะส่วนแบบพูดในแบบว่าเพราะว่าหนูก็พูดในแบบว่าพูดเลยแล้วกันว่าปีหน้าแบบว่าอยากทำโปรเจกต์วันเกิดอะไรก็ทำนะคะเอาที่สบายใจหนูก็พอรู้ข่าวมาบ้างแบบว่าเอาที่ทุกคนแบบอยากทำหรือจะแบบไม่ทำก็ได้รถแห่สักคันอะไรเงี้ยตามสยามอะไรเงี้ยขอคันหนึ่งแล้วเล่นนะติดใจรถแห่ติดใจเหมือนกันชอบสุขสันต์วันเกิดน้องวี BNK48 ขอให้น้องอะไรสักอย่าง เจ้าของเสียงอะไรวะ เพลงมปลสักอย่างหนึ่งนี่น้องแพนเค้กเนี่ยเขาแฟนคลับตัวยงมปลเลย เขาตั้งเสียงรอสายในไลน์เป็นแบบไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ใจดีสุดเหมือนฉันตั้งเหมือนกันเลย
คงต้องพอและไม่ขอให้ใครต้องเจ็บกว่านี้ มันคงจะดีถ้าหากเป็นฉันก็พร้อมจะไป
อาจจะมีน้ำตาที่กลั้นเอาไว้ถ้าไม่ไหวแม้ว่ามันต้องฝืนก็ไม่เป็นไร
น่าจะรู้ทำไมฉันไม่คิดเลยก็โทษที่ฉันไม่รู้แต่มันจะเป็นครั้งสุดท้าย
จากนี้จะไม่ทำให้วุ่นวาย
ให้ฉันเป็นคนทำใจง่ายกว่า
อันแน่คิดถึงมากป่ะ
ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉัน
ไม่เป็นไรขอยืนมองดูเธอที่ไกลๆและไม่ว่าวันนี้ถึงเมื่อไรเธอยังเป็นคนสำคัญ
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีที่ยอมรับมาไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดีไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีที่ยอมรับมาไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดีนอกจากขอให้เธอโชคดีนอกจากขอให้เธอโชคดีขอให้เธอโชคดี
โอ๊ยอีก4 นาทีเอาจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ โอเค ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันขอบคุณสำหรับคำอวยพรทั้งหลายเหล่านี้ จงประสบความสำเร็จพบเจอความสุขในชีวิตอันสว่างไสวอะไรสักอย่างไม่รู้จะไม่ได้เหมือนกัน24 ชั่วโมงผ่านไปเร็วๆ ไปแล้ว
จะมีสักทางที่ไม่ทำให้ใครสักคนต้องเสียใจฉันไม่เห็นมันเลยใครที่รู้ช่วยบอกกับฉันได้ไหม
อาจจะมีน้ำตาเมื่อถึงเวลาที่ต้องไปแม้ว่ามันต้องฝืนก็ไม่เป็นไรจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี